ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้าจี้กงหรือวัดจี้กงแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ่งขวัญจะขึ้นไปกราบสักการะไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการเคารพสถานที่ด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ ศาลเจ้าจี้กงแห่งนี้เดิมทีเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆค่ะ แล้วก็ได้บูรณาการสร้างใหม่ให้ใหญ่ขึ้น ในวันมหาสงกรานต์ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็วันมหาสงกรานต์ของทุกๆปีนะคะ เหล่าศิษยานุศิษย์จะมารวมตัวกัน เพื่อกราบไหว้ เคารพ สักการะส่งน้ำพระอรหันต์จี้กง และด้านบนนี้นะคะ จะมีองค์จี้กงองค์ใหญ่มากเลยค่ะ หล่อด้วยทองสัมฤทธิ์ขนาดสูง แปดจุดแปด เมตรค่ะ อลังการมาก เดี๋ยวกิ่งขวัญจะพาขึ้นไปชมนะคะ ว่าจะสวยงามองค์ใหญ่ขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ
玛萨瓦达他嘎德贝阿哈德贝桑扬桑布德贝，南玛尼亚阿瓦隆格德修拉亚菩提萨埵亚玛哈萨埵亚玛哈甘勒伦嘎。
南无舍拉扎呀呀，南无阿利亚迦罗萨嘎拉贝隆扎那，阿育哈山扎呀，达他嘎达呀，阿那哈德桑呀桑布达呀。南无萨瓦达帕嘎德贝阿哈德贝桑扬桑布德贝。南无利亚瓦隆贡德舒瓦拉呀巴提萨多呀玛哈萨多呀玛哈嘎那那嘎呀。达呀他嗡噔楞哒楞噔啦哒楞嘟噜嘟噜，维吉维吉扎哩扎哩扎扎哩扎扎哩，克斯梅克斯玛玛雷阿拉玛拉扎当作那么巴那耶梭哈。
南无人那占呀呀，南无尼亚坚那萨嘎拉贝罗扎อายุหายันจายันตันทกาตายันอาหาเดสัญญังสังพุทธายัน นัมมาสาวาตันทากาเดปิงอาหาเดปิงสังยัมสังพุทเตปิง นัมมานิยาอัมวาลงเกติชวลัญญาพุทธิสัตตุยัมมหาสัตตุยัม มหากันเลนังกายัง ไอยาลาองนันนันเนลันตันเลตันเลตูลูตูลูไอจีวิเจตันเลซาเลจันซาเลจันซาเลกสเมกสมัมมานิงลัมมันลาเดตังโซลามัมปานาเยโส หา
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองของศาลเจ้าจี้กงนะคะ มองดูวิวฝั่งโน้น วิวภูเขา สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่ร่มรื่นค่ะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีกลิ่นไอของความศักดิ์สิทธิ์ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามค่ะ พระจี้กงเป็นพระอรหันต์ค่ะ ทางศาสนาพุทธมหายานนิกายเซน ทางฝั่งใต้ของจีน พระจี้กงเป็นพระที่ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎของสงฆ์นะคะ ชอบนุ่งจีวรขาดขาดแล้วก็ชอบเหล้ายาปลาปิ้งมาก แต่ว่าพระจี้กงนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เรื่องราวของท่านจึงกลายเป็นนิทานพื้นบ้าน และถูกกล่าวขานกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งจนถึงปัจจุบันค่ะ
南无上老扎呀呀，南无阿里亚迦罗萨嘎拉贝隆扎那，阿育哈山扎呀，达他嘎达呀，阿尔哈德桑呀桑布达呀，
ส้มจี๊ด
那玛萨。
ส้มจี๊ดค่ะ ร่วง นี่ไงต้น ดกมากเลยอ่ะ อืม หอมเหมือนส้มเขียวหวาน หรือว่าเป็นต้นส้มเขียวหวานแบบไร้เมล็ดนะ นี่นะ เนื้อเหมือนส้มเลย อันนี้ลูกที่ร่วงลงมานะคะ เมื่อกี้กิ่งขวัญเก็บขึ้นมา เหมือนส้มเขียวหวาน ชิมได้ไหม ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ มันร่วงอยู่ที่พื้นหนูเก็บขึ้นมา <laughs> อืม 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 จี๊ดสมชื่อ เปรี้ยวมาก <laughs> ตาจะปิดแล้วไม่ไหว ตรงนี้เป็นวัดที่อยู่กลางหุบเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ร่มรื่นสงบ ร่มเย็นค่ะ มีต้นตีนเป็ดอีกแล้ว ต้นเพกา นี่ลงมาดูใกล้ๆกันดีกว่า จะ จะขอดมกลิ่นหน่อยว่า กลิ่นจะหอมอบอวลเหมือนตอนกลางคืนไหม เดี๋ยวเราจะเสี่ยงเซียมซีขอโชคก่อนนะคะ ได้หมายเลขเซียมซีแล้วเราจะอ่านคำทำนาย แล้วก็หมายเลขที่ได้จากเซียมซีนี้ เราจะไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวไปดูคำทำนายก่อน เดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงโชคจากหมายเลขเซียมซีนะคะ แผงลอตเตอรี่อยู่ด้านข้างนี่ค่ะ มาเลยค่ะ
ครับโชคดีด้วยครับ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่นะ ไม่ต้องหา <laughs> เดี๋ยวก็รู้วันที่สิบหกเนี้ย ต้องได้รางวัลแน่นอนสงบมากเลยค่ะ เราก็เลยไม่กล้าส่งเสียงดัง นี่เป็นรูปภาพหรือประติมากรรมเกี่ยวกับอิริยาบถของพระจี้กงนะคะ ข้างในเนี่ยไม่ทราบว่าทำด้วยอะไรค่ะ แต่ว่าด้านนอกนี้นะคะ เป็นผิวพื้นกระจกเลยค่ะ แล้วก็เป็นกรอบไม้ จะมีคำสอนภาษาจีนอยู่ด้านบนด้วยนะคะ แต่ว่ากิ่งขวัญอ่านภาษาจีนไม่ออก เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราได้มากราบไหว้สักการะขอพร พระจี้กงนะคะ ที่ศาลเจ้าจี้กงแห่งนี้ แล้วก็ได้มีการเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอพรไปแล้วค่ะ จริงๆเราก็มาบ่อยค่ะที่นี่ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะคะ ได้อยู่ในเขตอำเภอพานเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็ด้วยความเลื่อมใสความศรัทธาค่ะ กิ่งขวัญก็เลยจะมากราบไหว้ขอพรอยู่บ่อยๆ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่ว่าขากลับบ้านเนี่ย เราจะพาทุกคนแวะไปให้อาหารปลาก่อนค่ะ ที่วังมัจฉา กิ่งขวัญเคยเห็น เพราะว่าตอนนั้นกิ่งขวัญมาแล้วรอบนึงนะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ มันจะเป็นแอ่งน้ำที่เขากั้นไว้ระหว่างภูเขาสองลูกเนี่ยค่ะ เป็นแอ่งใหญ่มาก แล้วปลานี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวกิ่งขวัญจะพาทุกคนไปให้อาหารปลานะคะ ไปเลยค่ะ วัดศรีนพรัตน์ดอยแก้วค่ะ อยู่ที่บ้านวังชมพู ตำบลม่วงคำ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ โอ้เขาทำซุ้มสวย
เขาจะมีงานใช่ไหม
ทำซุ้มสวยเลย เขาน่าจะมีงานอะไรเนาะข้างในนี่ ทำซุ้มสวยเลยค่ะ นี่เป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ สวยงามมาก ตาดา อาหารปลามาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ มีทัพพีให้ด้วยเห็นปะ <laughs> เขาวางไว้ตรงนี้แหละ ตรงกระป๋องที่ให้อาหารปลา ก็เลยเอามาด้วย โห นี่เขาทำสะพานใหม่แล้วนะ เพราะว่าตอนที่กิ่งขวัญมาคราวที่แล้วอ่ะ สะพานเริ่มผุแล้ว อันนี้เขาเสริมโครงใหม่ นี่ไงสะพานเก่าอยู่ด้านล่างเนี่ย เขาทำอีกอันนึงนะทับขึ้นมาข้างบน โห ตัวยังใหญ่อ่ะ ถ้าตกลงไปจะเหลือไหม เหลือปะ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงเลย เพราะว่าปลาที่นี่ตัวใหญ่มาก ตกลงไปคิดว่ามันน่าจะตกลุมตอดกันน่าดูเลย ที่นี่เรียกว่าวังมัจฉาค่ะ เป็นวังที่มีปลาเยอะมาก เห็นไหมคะ ที่กิ่งขวัญบอกไว้ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยเหมือนเป็นภูเขาแล้วก็มีแอ่งน้ำตรงกลางอะค่ะ แล้วเขากั้นน้ำเอาไว้เพื่อที่จะเลี้ยงปลาตรงนี้ มาดูนะคะว่าปลาจะตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้ย <laughs> มาทำอะไร โอ้โห ปลาคาร์ฟก็มีอ่ะ ปลาตะเพียนก็มีนะคะ ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ ปลาดุก <laughs> ปลาดุกตัวใหญ่กว่าขาคนอีก ตามมาอีกแล้วเหรอ พอแล้ว โอ้โห ดูตรงนี้นะ มาดูความใหญ่ของปลา สุ่ม โอ้ โอ้ สุ่ม โอ้โห ตัวใหญ่มากอ่ะ โอ้ เปียก โอ้ อย่างเข้าปาก อุ้ย อีก อุ๊ยปลาคาร์ฟสีส้มตัวใหญ่มากเลย อืม ตัวใหญ่กว่าขาอีกอะปลาดุกพันธุ์อะไรปลาดุกรัสเซีย โอ้ ปลาคาร์ฟลงไม่ได้เลย เอ้า อืม ดูเดือดมาก โอ้โหน่ากลัว โอ้โห เฮ้ยปลาตัวอะไรสีดำๆพี่ นี่ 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 เราคุยด้วยนะ ชื่ออะไร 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 เออ รู้แล้ว แล้วชื่ออะไร มาจากไหนจู่วิ่งโผล่มาแล้วมาขออาหารกินเนี่ย โอ๊ย แล้วมุดอยู่ได้ อะไรเนี่ย <laughs> กินจนจะแหวะแล้วมั้ง อ่ะให้เมื่อกี้หมดแล้วเหรอ ฮะ ที่ให้เมื่อกี้หมดไปแล้วเหรอ อ่ะ อุ๊ย ร่วงหมด เราขอโทษ ไอ้ตัวเล็ก กินเปล่า อย่าดื้อนะ ถ้าดื้อ จะจับโยนลงไปในน้ำ เห็นไหมเนี่ยปลา ปลาเยอะขนาดไหนเห็นไหมเนี่ย โอ้โห สำหรับคลิปนี้กิ่งขวัญต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปถัดไป คลิปนี้กิ่งขวัญต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ กิ่งขวัญและผองเพื่อนต้องไปก่อนแล้วค่ะ ใช่ไหมเพื่อน เฮ้ย <laughs> ไปเร็วกลับบ้านกัน มา มา ขาวน้อย รอด้วย ไปเร็ว